โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนการหาค่าคุณสมบัติของสารในสถานะของของผสมอิ่มตัวนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับโจทย์บอกว่านะครับมี สักครู่หนึ่ง โจทย์บอกว่ามีนะครับ ภาชนะนะครับขนาด 80 ลิตรนะครับ บรรจุมวลของ R134A 4 กิโลกรัมครับ ที่ความดัน 160 กิโลปาสคาลครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นด้วยการวาดรูปก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เรามีนะครับ ภาชนะ นะครับ ที่มีขนาด 80 ลิตรนะครับ โจทย์บอก V เท่ากับ 80 ลิตรนะครับ ข้างในคือ R134A ครับ เป็นสารทำความเย็นชนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์บอกคือปริมาตรเท่ากับ 80 ลิตร ซึ่งเป็นปริมาตรทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยนะครับ ปริมาตรทั้งหมด 80 ลิตรเนี่ยนะครับ ลิตรไม่ใช่หน่วยมาตรฐานของปริมาตรนะครับ เทคนิคในการทำโจทย์อย่างที่ผมเคยบอกไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะทำ หน่วยทุกหน่วยให้เป็นมาตรฐานรอไว้เลย เป็นหน่วยมาตรฐานรอไว้เลย นะครับ เพราะนั้นหน่วยมาตรฐานของปริมาตรคือลูกบาศก์เมตรครับ1 ลิตรคือ1ส่วนพันลูกบาศก์เมตร นั้นก็คือ 80 หารด้วยพันทำให้เป็นลูกบาศก์เมตรครับ ก็จะได้นะครับปริมาตรทั้งหมดเท่ากับ 0.08 ลูกบาศก์เมตร บอกอะไรมาอีกครับ โจทย์บอกว่านะครับ มวล ของ R13CA ทั้งหมดก็คือ 4 กิโลกรัมครับ และโจทย์บอกว่านะครับ ความดัน ของ R13CA ในถังใบนี้คือ 160 กิโลปาสคาลครับ โจทย์ถามหาอะไรครับ โจทย์ถามหา A อุณหภูมินะครับ คือเทคนิคในการทำโจทย์นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือพยายามเขียนสิ่งที่โจทย์บอกมา ให้อยู่ในรูปตัวแปร ให้ได้นะครับ ตัวแปรที่นำไปใช้ต่อได้ เช่น 160 กิโลปาสคาลเขียนให้อยู่ในรูปตัวแปรก็คือ P ครับ P เท่ากับ 160 กิโลปาสคาล 80 ลิตร เขียนให้อยู่ในรูปตัวแปรก็คือ V ใหญ่นะครับ มวลนะฮะที่บอกมา 4 กิโลกรัมเขียนให้อยู่ในรูปตัวแปรก็คือ M นอกจากจะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกมาให้อยู่ในรูปตัวแปรที่นำไปใช้ต่อได้แล้ว ก็ต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามครับ ให้อยู่ในรูปตัวแปรให้ได้เช่นเดียวกันครับ นะฮะ เช่นนะครับข้อ A ถามหาอุณหภูมิครับ ในที่นี้ก็คือ T ครับ เพราะว่าการที่เราจะเขียนนะครับให้อยู่ในรูปตัวแปรเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการหาเนี่ยจะไปหาจากตรงไหนจากที่ไหน นะครับ B ครับ quality ครับก็คือ x ครับ นะ C ครับ enthalpy ในที่นี้ผมจะหาเป็น enthalpy จำเพาะ h เล็กก็แล้วกัน และสุดท้ายครับ D ครับ volume หาปริมาตรในส่วนที่เป็น I ครับ occupied by the vapor phase ก็คือปริมาตร ผมจะหาเป็น V ใหญ่ห้อยด้วย G ครับ ปริมาตรทั้งหมดในส่วนที่เป็น I โอเค นะครับ โอเคเรามาดูครับว่าโจทย์ให้อะไรมาครับ จะนำไปสู่การหาคำตอบได้ยังไง นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับก่อนจะเปิดตารางหาค่าคุณสมบัติ เราต้องสามารถกำหนดจุดสภาวะให้ได้ก่อน จะกำหนดจุดสภาวะได้ทำไงครับ ต้องรู้คุณสมบัติจำเพาะที่เป็นอิสระต่อกันย้ำนะครับคุณสมบัติจำเพาะที่เป็นอิสระต่อกันอย่างน้อย2คุณสมบัติ คุณสมบัติไหนคือคุณสมบัติจำเพาะครับที่โจทย์บอกมานะ P ใช่ไหมP ใช่ใส่ลงไปครับ P คือคุณสมบัติจำเพาะที่โจทย์บอกมาครับ160กิโลปาสคาล V ใหญ่ใช่คุณสมบัติจำเพาะไหม ไม่ใช่นะครับ V ใหญ่เป็นคุณสมบัติอิงมวล มวลใช่คุณสมบัติจำเพาะไหมไม่ใช่ครับ แต่ครับ นะ เราสามารถทำให้ V ใหญ่และมวลรวมกันครับในที่นี้ก็คือปริมาตรจำเพาะ จะมีค่าเท่ากับ V ใหญ่หารด้วยมวลครับ ทำให้เป็นคุณสมบัติจำเพาะได้ครับเพราะว่าปริมาตรจำเพาะก็คือคุณสมบัติจำเพาะอย่างหนึ่ง V ใหญ่คือ 0.08 ลูกบาศก์เมตรครับ หารด้วยอะไรครับหารด้วยมวลคือ4กิโลกรัมครับ เพราะนั้นเราก็จะได้ปริมาตรจำเพาะของสารนี้คือ 0.02 ลูกบาศก์เมตร ต่อกิโลกรัม โอเคนะครับ ต่อไปครับดูต่อ ทีนี้นะครับ เรารู้คุณสมบัติจำเพาะ2ตัวแล้ว P กับ V นะ เมื่อเรารู้คุณสมบัติจำเพาะ2ตัวนี้นะครับ นะ เราจะเช็คสถานะมันยังไงครับ นะว่า R134A ในที่นี้อยู่ในสถานะอะไรวิธีการในข้อนี้นะครับ โจทย์ไม่ได้บอก x คุณภาพ I มาตรงๆนะครับเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นสารที่อยู่ในสถานะไหนแน่นอนนะครับเพราะนั้นวิธีการเช็คในข้อนี้ก็คือ ให้ไปเช็คว่า V ของเราครับปริมาตรจำเพาะของเราเป็นยังไงเมื่อเทียบกับ VF และ VG ครับ เห็นนะฮะนั้นในที่นี้ผมจะหา VF ที่160กิโลปาสคาลออกมาก่อน นะหา VG ที่160กิโลปาสคาลออกมาด้วยครับ เราไปเปิดตาราง R134A ครับ นะก็ควรจะเริ่มต้นจากการเปิดตารางอิ่มตัวของ R134A นะพอดีเรารู้ความดันก่อนเนาะ นะครับคือ160กิโลปาสคาลนะครับ นะเพราะนั้นเราก็จะไปเปิดตารางนะครับ นะอิ่มตัวของ R134A ที่เป็นตารางความดันครับ โอเคครับเราไปเปิดตารางครับ เห็นไหมตรงนี้ เป็นตาราง A12 นะครับของผมนะตาราง R134A ที่เป็นตารางอิ่มตัวที่เป็น pressure table 160กิโลปาสคาลโอ้มีพอดีครับ นะ VF 0.0007437 VG 0.12348 ครับใส่ลงไปครับ VF คือ 0.0007347 ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม VG คือ 0.12348 ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม จากข้อมูลจะเห็นได้ว่า V ที่เราหามาได้ 0.02 เนี่ยเป็นไงครับ เมื่อเทียบกับ VF และ VG อยู่ระหว่าง VF และ VG ใช่ไหมครับ จำได้ไหมครับ V อยู่ระหว่าง VF และ VG ที่ความดัน 160 กิโลปาสคาลเพราะนั้นแปลว่าอะไรครับ ที่ความดันที่กำหนดให้ V อยู่ระหว่าง VF และ VG แปลว่ามันเป็นของผสมอิ่มตัวครับ Z mix สถานะเป็นของผสมอิ่มตัว นะเพราะนั้นเรามาเริ่มหาคำตอบกันเลยครับ สิ่งที่โจทย์ถามมาอันแรกครับ A ครับ อุณหภูมิครับ เป็นของผสมอิ่มตัวมีคำว่าอิ่มตัวเนาะเพราะนั้นแน่นอนครับ อุณหภูมิก็ต้องเป็น TZ ครับ อุณหภูมิอิ่มตัวที่ไหนครับ 160 กิโลปาสคาลครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ กลับไปดูตารางครับ ตารางนะครับ 160 กิโลปาสคาล TZ เห็นไหมครับ เท่าไหร่ลบ 15.6 องศาเซลเซียสตอบแล้วครับคำตอบในข้อ A ลบ 15.6 องศาเซลเซียส เป็นคำตอบของข้อ A ถัดไปครับ มาหาคำตอบในข้อ B ครับ โจทย์ถามหา x ครับ โจทย์ถามหา x คุณภาพ I ครับ จะหายังไงครับ หาจาก mg ส่วน mt ได้ไหม อัตราส่วน x นิยามเท่ากับอัตราส่วน mg ส่วนด้วย mt นะเรารู้ mt นะครับ หรือ m อย่างเดียวก็คือ 4 กิโลกรัม mg ไม่รู้ mf ก็ไม่รู้ด้วย เพราะนั้นหา x จากนิยามนี้ไม่ได้ ต้องไปหา x จากอะไรครับ เนื่องจากเรารู้ v ครับ เพราะว่า v ครับ เท่ากับ VF บวกด้วย x คูณด้วย VFG ใช่ไหม ใช่ไหมฮะเรามีความสัมพันธ์นี้อยู่นี่มันเป็นของผสมอิ่มตัว แล้วเรารู้ V ครับ VF และ VFG ก็เปิดได้ครับที่ความดัน 160 กิโลปาสคาล เพราะนั้นก็แปลว่า เราสามารถหาค่า x จากการย้ายข้างได้ครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ v ลบด้วย vf และส่วนด้วย vfg โอเคครับ เราไปแทนค่ากันเลยครับ v ของเราคือ 0.02 ครับ ลบด้วย vf เมื่อกี้เราเปิดตารางมาคือ 0.0007437 หารด้วย vfg ในที่นี้เราพอดีในตารางเราไม่มีคอลัมน์ VFG แต่เราหาได้จาก VFG เท่ากับ VG ครับ 0.12348 ลบด้วย VF 0.0007437 เอาละกดเครื่องคิดเลขเลยครับ กดเครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับ จะได้ว่า เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขนิดนึงครับ .02 ลบ .0007437 หารด้วย .12348 ลบ .0007437 โอเคก็จะได้ x ออกมาอยู่ที่ 0.157 ครับ หรือถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 15.7% คุณภาพไอ นะครับโอเคครับแปลว่าเราได้คำตอบในข้อ B ครับ งั้นเราไปหาข้อ C ครับข้อ C โจทย์ถามหาอะไรครับ เอนทาลปีจำเพาะใช่ไหมครับ เราจะหายังไงครับเอนทาลปีจำเพาะในข้อนี้ก็ใช้ความสัมพันธ์ ที่เรามีอยู่ครับก็คือ HF บวกด้วย x คูณด้วย HFG ครับ x รู้เราหามาแล้ว HF HFG ก็เปิดตารางครับ ที่ความดัน 160 กิโลปาสคาลนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราแทนค่าเลยครับกลับไปดูตารางนิดนึงครับ ในตารางของเรานะครับที่ความดันเดิมครับ 160 กิโลปาสคาล HF คือ เท่าไหร่ครับนี่เห็นไหมฮะดูคอลัมน์ให้ดีนะ HF 31.21 แล้วเนื่องจากสำหรับค่า enthalpy จำเพาะค่า H แล้วมีคอลัมน์ของ HFG ครับเพราะนั้นเราดึงมาใช้เลยครับ ไม่ต้องไปเขียนเอา HG ลบด้วย HF อีกนะ 31.21 กับ 209.9 แทนค่าเลยครับ HF คือ 31.21 บวกด้วย x ครับ x คือเท่าไหร่นะ 0.157 คูณด้วย HFG ก็คือ 209.9 เราก็จะได้ออกมาครับ แทนค่าครับ 31.21 บวกด้วย .157 คูณ ก็คือ ได้ H มาแล้วครับ 64.16 กิโลจูลต่อกิโลกรัม เป็นคำตอบในข้อ 4 และสุดท้ายครับ โจทย์ถามหานะครับข้อดีโจทย์ถามหา VG ครับปริมาตรทั้งหมดในส่วนที่เป็น I ผมก็จะหาจากนิยามเดิมครับ ปริมาตรทั้งหมดในส่วนที่เป็น I มันก็ต้องคือ mg แล้วคูณด้วยปริมาตรทั้งหมด โทษทีปริมาตรจำเพาะของ I อิ่มตัว ปริมาตรจำเพาะของ I อิ่มตัวรู้แล้วนะครับเหลือ mg ครับมวลในส่วนที่เป็น I ยังไม่รู้ แต่เนื่องจากว่าเรารู้ x ครับ เพราะว่า x เท่ากับ mg ส่วนด้วย mt เพราะฉะนั้นนะครับ mg ก็จะมีค่าเท่ากับ x คูณด้วย mt หรือคูณด้วย m นะครับของเรามวลทั้งหมด ก็คือ 0.157 แล้วคูณด้วยนะครับมวลทั้งหมดของเราคือ 4 กิโลกรัม มีค่าเท่ากับ 0.157 คูณ 4 ก็คือ 0.628 ครับ ทั้งหมด 4 กิโลกรัมเป็น I แค่ 0.628 กิโลกรัมครับที่เหลือเป็นของเหลว ครับนี่คือคำตอบ ยังไม่ใช่คำตอบครับได้แค่ค่า x นะครับมาหาคำตอบครับ VG ครับ คือมวลในส่วนที่เป็น I 0.628 กิโลกรัมครับ คูณกับปริมาตรจำเพาะของ I อิ่มตัว VG ครับ 0.12348 เอาหน่วยมาด้วยครับ ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม โอเคครับเพราะนั้นเราก็จะได้นะฮะ คำตอบนะครับกิโลกรัมตัดกิโลกรัม นะฮะได้หน่วย เป็นลูกบาศก์เมตรครับก็คือหน่วยของปริมาตรทั้งหมดครับ ได้ VG เท่ากับ 0.0775 ลูกบาศก์เมตรครับ